ฮัลโหลเทส สวัสดี วันนี้แหละ หลังจากที่มันมีดราม่า Kokomi เราก็ไม่สนใจหรอกนะ คือเราชอบน้องอะน้องเหมือนปลาซาบะที่บ้าน ว่ายมาขออาหารทุกวัน ก็เลยคิดว่าจะลองเปิดหาน้องดู ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มา เราจะลองสัก ยี่สิบโลละกัน แต่อยากได้ซิงชิวมากเลย เพราะฉันเพิ่งมีแค่ ซี หนึ่ง โอเค สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ซิงชิว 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 ยังไม่มา อึ๊บ มันต้องอย่างนี้สิ เออ นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ชุดที่สอง เริ่ม ซิงชิวเถอะ ฉันขอร้องนะ ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าฉันเปิดไปกี่โล ซิงชิว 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 อะ อ่า เกลือ ต่อแล้วกัน อ่ะ สามสิบโลนะ เนี่ย เดี๋ยวก็หมดแล้ว อ่า ซิงชิว ข้าขอซิงชิวเยอะๆ kokomi เหมือนจะไม่มานะ อ่ะ โรซาเรีย มาก่อนด้วยนะ ได้โรซาเรีย เราจะได้น้องปลามาเล่นไหมเนี่ย อีกนิดหนึ่ง ได้อีกทีหนึ่งหมดแหละ ตอนนี้น่าจะเป็นห้าสิบกว่าโล ซิงชิว ซิงชิว เฮ้ย เกลือ ไม่นะ อีอาวุธสีดาวบ้า อะไรอ่ะ ฉันไม่ได้อยากได้แกซะหน่อย มีเม็ดเกลืออยู่ เอาไงดี ได้กี่เม็ดอะ ได้เก้าเลยอะ ตอนนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกหกเม็ด เอามาแลกสิ หกเม็ด ตึ๊ดตึ๊ด โอเค ซิงชิว ซิงชิว อ่า เจมาทำไม หมดแล้ว จริงมันก็มีอ่ะ อืม เดี๋ยวมาอัดต่อแล้วกัน ให้ประวัติมันขึ้นแป๊บว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย จำไม่ได้
Three hours later.
ได้มาอีกสิบโลนะคะ มาดูซิว่าจะออกไหม เมื่อกี้ไปทำ quest ม่วงมา หายไปสักพักหนึ่ง มาเร็ว แลกหมดแล้ว สิบโล เกลี้ยงเลยนะเนี่ย สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ อะไรมา อะไรมา เอ้ย ไม่หลุดจ้า อ่า ของอย่างนี้ต้องแคปรูป อีดำนี่แหละ อยากได้สิงชิวอ่ะ น้องจะไม่มาจริงหรอ อืม ได้น้องมาแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะหลุดเรท น่ารัก ขอตั้งชื่อว่าน้องซาบะจัง เพราะว่าน้องเหมือนซาบะ โอเค บ๊ายบาย ได้น้องมาแล้ว สวัสดีค่ะ